สวัสดีครับพี่น้องในพระกายของพระเยซูคริสต์ ผมเชื่อว่า ชีวิตของผู้เชื่อคือชีวิตที่ดำเนินไปกับพระองค์ และวิถีทางหนึ่งในการดำเนินไปกับพระองค์คือวิถีชีวิตแห่งการอธิษฐาน และชีวิตแห่งการนมัสการจริงๆแล้วพระเจ้าเรียกเราผู้ซึ่งเป็นผู้เชื่อให้เป็นเหมือนทหารฝ่ายวิญญาณของพระองค์ดังนั้นการที่จะทำให้บรรยากาศในน่านฟ้าฝ่ายวิญญาณนั้นได้ถูกสะสางนั้นเราจำเป็นจะต้องเข้าใจยุทธวิธีของการต่อเนื่องในการอธิษฐานและนมัสการ 40 วันแห่งพระสิริของพระเจ้าจึงเป็นสิ่งที่เป็นวาระเวลาของพระเจ้าสำหรับประเทศไทย และสิ่งเหล่านี้นั้นถ้อยคำของพระเจ้าโดยผู้เผยพระวจนะของพระองค์ได้ปลดปล่อยถ้อยคำแห่ง 40 วันแห่งพระสิริของพระองค์มาหลายปีแล้วแต่มันไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราเองผู้ซึ่งเป็นมนุษย์จะกระทำให้เกิดขึ้นแต่นี่เป็นวาระเวลาที่เหมาะสมที่เราเห็นถึงสัญญาณทั้งในฝ่ายกายภาพของเหตุการณ์บ้านเมืองที่พระเจ้ากำลังเคลื่อนไหว ผ่านคำอธิษฐานของเราในช่วงที่ผ่านมา และผมเชื่อนะว่าใน 40 วันแห่งพระสิริของพระเจ้านี้จะเป็นการที่จะสะสางให้บรรยากาศน่านฟ้าฝ่ายวิญญาณนั้นเกิดการเคลื่อนไหวอย่างมากมายที่จะสามารถปลดปล่อยพระคุณและความรักของพระเจ้าไปสู่คนไทยทั่วทั้งประเทศไทย ผมจึงอยากจะเรียนเชิญพี่น้องผู้เชื่อในพระกายทุกท่านได้เข้ามามีส่วนร่วมกันในครั้งนี้ ครั้งนี้เป็นครั้งประวัติศาสตร์ในเรียกว่าของคริสตจักร หรือในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยของคริสตจักรในประเทศไทยที่เราจะเคลื่อนร่วมกันในการอธิษฐานวิงวอนและในการนมัสการ ผมเชื่อว่าการนมัสการและการอธิษฐานที่ควบคู่กันไปจะเป็นเหมือนพลังของการขับเคลื่อนอย่างที่ไม่มีสิ่งใดหยุดยั้งได้ขอพระเจ้าทรงอวยพรใน 40 วันแห่งพระสิรินี้ที่จะเป็นพระสิริของพระเจ้าที่ได้ปกคลุมอยู่ไม่ว่าในภาคเหนือไม่ว่าในภาคใต้ไม่ว่าในภาคอีสานและในกรุงเทพเองภาครวมถึงภาคกลางทั่วทั้งประเทศไทยขอความโปรดปรานของพระเจ้าอยู่กับพี่น้องทุกคนในการก้าวเข้ามามีส่วนร่วมกันในครั้งนี้ขอพระเจ้าอวยพรครับ